พี่วันนี้น้องโกดากับพี่โอเจจะมากิน กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ
สั่งจากร้านไหนมาคะเนี่ย
กิน ไม่ ยำได้ป่า
เหรอ
สูตรเด็ดอร่อยเสมอ
เหรอ
แต่จะให้แต่นี้ได้กิน
แกงเกียว
อืม
เป็นยังไงบ้างรสชาติเป็นยังไงบ้างอธิบาย
อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ
แซ่บต้องมีน้ำแก้มซะหน่อยถึงจะคล่องคอ
อืมอร่อยที่สุดในโลก
น้องโซดาช่วยทำด้วยใช่ไหม
อืมมันจุดจะล้างมือแล้ว อันนี้ที่มือน้องโซดาเต็มๆเลยนะ
ติดใจแล้วจะสั่ง
ใช้ใช้มือชุบนะไม่ใส่ถุงมือ
ติดใจแล้วจะสั่งได้ที่ไหนคะเนี่ยหืมอร่อยติดใจจะสั่งได้ที่ไหนเนี่ย
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เบอร์อะไรคะ
อร่อย
ให้ดู
เบอร์อะไรคะ
อืม
ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสี่สองแปดสองสองใช่ไหมคะ
อ่ะกินอ่ะกินแล้วก็ไม่พูดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมีกุ้งด้วยอะพี่ปี้มือมือออก
หางโพแล้ว
อะไร